ตอนนี้คือเป็นในรอบ 7 ปีใน
ครับผม
การกลับมาทำคอนเสิร์ตใหญ่ของเราเป็นไงบ้างครับที่ครั้งนี้
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คือตื่นเต้นในหลาย
ค่ะ
ๆ เรื่อง ตื่นเต้นในการกลับมาในรอบ 7 ปีด้วย แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่สำคัญของ Slot Machine นะครับ
ค่ะ
การเดินทางมาครบรอบ 20 ปีด้วย
ค่ะ
ก็เลยใช้ Exit to Enter เปิดตัวก่อน ปีนี้จะมีอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างเลยครับ ที่วงอยากจะนำเสนอครับผม
กลับมาในรอบ7
จริง
ปีความพิเศษมันจะมากกว่าครั้งก่อนๆยังไงบ้าง
แก่ขึ้นเยอะเลย <laughs> ไม่ใช่ ก็ใช่ด้วย ก็แก่ประสบการณ์ แล้วก็ ผ่านการทำงานนอกจาก 3 คนพวกเราเองอะครับ ก็จะมีทีม production
ค่ะ
sound engineer
ค่ะ
แล้วก็มี lighting designer แล้วก็อย่างที่เห็นข้างหลังนะครับ จอภาพกราฟิกต่างๆ ที่เหมือนกับเราทำงานกันค่อนข้างเข้มข้น
อืม
แล้วก็ใช้เวลาเตรียมการกันมาประมาณปี 2 ปีก่อนที่จะมาเป็นวันนี้ครับคือคุยกันเยอะมากครับผม
ค่ะ ที่ผ่านมา น่าจะมีแฟนๆเรียกร้องมาเยอะเหมือนกันกับคอนเสิร์ตใหญ่ของเราทำไมถึงต้องเป็น7 ปีอะพี่หรือว่าต้องการให้มันรอ20หรือว่ายังไง
เออ <laughs> จริงๆก็ด้วยแล้วระยะเวลาที่เหมาะสมครับ เพราะว่าอย่างปีที่แล้วพวกเราน่าจะไม่ทันในหลายๆหลายๆอย่าง แล้วก็ตารางงานค่อนข้างจะเข้มข้นด้วยครับ แล้วก็ ปีนี้นอกจากคอนเสิร์ตแล้วก็plan ว่าจะปล่อยอัลบั้มเต็มอัลบั้มล่าสุดด้วยครับผมก็เลยเป็นที่มาครับ
อย่างชื่อของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ล่ะคะ
ครับ
มันมีความหมายลึกซึ้งอะไรไหม
อ๋อ ชื่อคอนเสิร์ตในครั้งนี้ใช่ไหมครับ ก็มันจะเรียกว่างานของ Slot Machine ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนเซปต์ต่อเนื่องเหมือนหนังยาวเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ก็ครั้งแรกจะเป็น The First Contact
ค่ะ
ก็เหมือนการที่มนุษย์ต่างดาว
อืม
มาติดต่อสื่อสารกับมนุษย์โลกครั้งแรก ครั้งที่ 2 เป็น The Mothership ใช่ไหมครับ เป็นยานแม่ลงมาจอดอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็คิดว่าจะพาทุกคนออกไปอีกออกไปนอกโลก
อืม
แล้วก็มันมีคำว่า exit ที่เราเห็นอยู่ เขาเรียกว่าอะไรทุกเมื่อเชื่อวัน
อ่าคุณตา
เรา <laughs> คุ้นตา เราก็เลยเอาหยิบเอาทรายเนี้ยมาต่อยอดก็คือคำว่า exit เนี่ยคือสำหรับผมกับเพื่อนๆเนี่ยเราจะเห็นตัว E กับ T ซึ่งก็มันหมายถึงตัว ET มนุษย์ต่างดาวก็สามารถจะ relate ถึงวง แล้วก็ตัว X กับ I มันเป็นเลข 11 ซึ่งเป็นเลขแบบ matrix อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราเห็นแบบเหมือนเป็นภาษา matrix
อืม
ก็เลยคิดว่าเออมันเข้าคอนเซปต์กับแนวเพลงแนวงานของวงดี
อย่างคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็มี
ครับผม
World Tour ด้วย
ใช
ใช่ครับใช่ครับ
่
อืมทำไมถึงครั้งนี้ถึงอยากจัดเป็น World Show ด้วยอะพี่
ก็ เหมือนเรามี แหมจะพูดว่านโยบายพอเห็นโพเดียม
เอาจริงเราเหมือนเราได้ทำเพลงประกอบซีรีส์เรื่องหนึ่งนะฮะชื่อว่า KinnPorsche ทำให้แฟนๆเราที่เราไปเล่นในต่างประเทศหลายๆที่เนี่ยชื่นชอบขึ้นมาอีกแล้วก็มีจากหลายประเทศเช่นฝั่งลาตินอเมริกาอย่างเม็กซิโกที่เราจะไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยสิงคโปร์ไต้หวันแล้วก็เกาหลีก็หลายๆคนมาจากซีรีส์แล้วก็มาจากผลงานที่เราเคยไปเล่นมาแล้วเมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อนด้วยครับ
น่าจะเป็นเรื่องยากมากเหมือนกันใช่ไหมพี่กับการทำ
ใช่
World Tour ในแต่ละครั้ง
ใช่ครับ ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเราจะไป World Tour ปีนี้เนี่ย
อืม
ก็ไม่อยากให้แฟนๆ หรือเพื่อนๆ ชาวไทยอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยไปอีกแล้ว หรือว่าจะทิ้งไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยใช้ งานเนี้ยเป็นตัวสตาร์ทเป็นจุดสตาร์ท ที่แรกที่ กรุงเทพที่ UOB Live ที่ M Sphere ครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดตัวศิลปินไทยวงแรกที่ฮอลล์นี้ด้วย
อือฮึ
ครับผม
อืม
ตอนนี้ฟิตซ้อมไปถึงไหนยังไงแล้วบ้างความพร้อม
ความพร้อมเหรอครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะสัก 90% เพราะว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่ 2 ครับ ที่เราได้ย้ายมาสตูดิโอนี้มาซ้อมพร้อมกับไฟกับจอครับผม
Production ใช่
อย่างในเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมหลายๆคนก็คาดหวัง
ครับผม
จัดเต็มไหมคะ
จัดเต็มถ้าเห็นตั้งแต่ในโปสเตอร์แล้วก็คือบอกว่าลงมาจากยานแม่เหมือนเดิม
ค่ะ
ก็ยังคงคอนเซปต์เดิม
อืมเราเป็นคนออกแบบกันด้วยไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับ ก็จะมีสไตลิสต์คู่ใจครับ แล้วก็กราฟิกคู่ใจคือทุกคนที่เราร่วมงานกันมา มันเหมือนกับนอกจากเราทำเพลงทำคอนเสิร์ตด้วย เรามีคนที่ร่วมงานกันมา มันเหมือนเราบิวว่าทีมแบบประหนึ่งทีมชาติไทยอะไรอย่างเงี้ย เราใช้คนที่ทำงานร่วมกันมา 20 ปีเนี่ยครับที่ทำด้วยกันมา
อย่างนี้พอมันเป็น 20 ปีครับบนเวทีมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆนิดนึงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่โด
อาจจะมีพี่กิ๊กพี่วิทย์ถอดเสื้อหรือเปล่า <laughs> ก็จะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน เพราะว่า เราปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาหลายเพลงด้วยนะครับ แล้วก็ เพลงที่มัน ไม่ได้ค่อยนำมาเล่าเรื่องอะครับ เราอยากให้ทุกคนคิดว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นเหมือนกับไปดูไปเปิดประสบการณ์ เหมือนดูหนังควบคู่ไปกับการที่มีพวกเราเล่นสดให้ดูนะครับ
แล้วก็เซอร์ไพรส์ครั้งนี้จะเป็นแบบเราคิดว่ามันเป็นการร้อยเรียงคอนเซปต์ของทั้งโชว์อะครับ ซึ่งพอดูจบคุณจะรู้สึกแบบเฮ้ยเวลาเราไปดูวงต่างประเทศเขามาเล่นที่บ้านเราเขามีคอนเซปต์เขามีโชว์เขาไม่ได้มี guest หรือมีอะไรหรูหราแต่ว่าการโชว์เป็นโชว์เนื้อหาของดนตรีของคอนเซปต์จริงๆ ของก็ว่าด้วยเรื่องราวจริงๆอะไรเงี้ยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบ Slot Machine ยัง 7 ปีที่แล้วยังไม่เคยทำครั้งนี้คิดว่าเป็นงานเพราะคนดูยุคใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ ไม่ได้เป็นว่าต้องเป็นเด็กอะครับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆเขาชอบดูงานคอนเซปต์เขาชอบเสพ sound ดนตรีชอบเสพ lighting ชอบเสพ มอนิเตอร์ทุกๆอย่างอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มาดูกันครับ
มี guest ไหม
มีไหม
บอกไม่ได้ อุบไว้อุบไว้
อ่า
อุบไว้ว่าไม่มี
อุบไว้อุบไว้
เอาเบียร์
ที่จริงๆคอนเสิร์ตในปีที่ผ่านมาคือปีนี้เองจริงค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยเหมือนกันนะพี่เฟิ
ใช่
ครับผม
ร์สแล้วก็หลายคนก็จะ บูมบูมทั้งนั้นไม่ธรรมดาทั้งนั้นอย่างของเราเองล่ะคะที่จริงมันมีความกดดันไหมพี่กับคอนเสิร์ตของคนอื่นที่มันผ่านมาด้วยเหมือนกัน
กดดันไหม คิดว่ากดดันไม่ได้เพราะว่าเรา มันเปรียบเทียบไม่ได้ครับมันคนละรูปแบบ
ค่ะ
อ่า
ใช่แล้วเพราะว่าอย่างแรกที่พี่เมเม่ถามคือเราไม่มี guest
ค่ะ
แล้วก็เรา entertain อีกแบบหนึ่งครับเหมือนเราเรียกว่าอะไร
อืม
เราถ่ายทอดงานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
ใช่จะเน้นเหมือนที่พี่แก๊กบอกจะมีความเป็นคอนเสิร์ตเหมือนไปดูคอนเสิร์ตสากล
อืม
นิดนึงจะไม่ได้มีสคริปต์พูดเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราพูดคืออยู่ในเนื้อเพลงและอยู่ในเนื้อหาที่เราจะฉายภาพที่เราเล่นประกอบกัน
หาโอกาสได้ยากมากครับที่จะมีโอกาสได้เล่าเรื่องในความเป็น Slot Machine ได้ยาว
อืม
ด้วยเวลาด้วยอะไรด้วยผมรู้สึกว่าครั้งนี้มันเหมือน เป็นสิ่งที่เรา present จริงๆที่อยากจะทำครั้งนี้มากๆเลยครับ
อืมครั้งนี้คนดูต้องเตรียมเสียงสูงไปแค่ไหนคะพี่
เตรียมเสียงสูงผมต้องเตรียมเหมือนกัน
คนดูก็แอบร้องเพี้ยนได้เราก็ไม่มีการจับผิดอะไร
จริงๆอยากให้ซ้อมร้องเพลงไปเยอะๆครับก็จริงๆเพลงที่เราเล่นวันนั้นแทบจะทุกอัลบั้ม
อืม
อืม
อ่า
ใช่ครับก็ต้องพวกเราเองก็ซ้อมกันค่อนข้างจะเข้มข้นเหมือนกันก็อย่างน้อยไป ถ้าร้องได้ไม่จำเป็นต้องร้องถูกก็ได้ แต่ว่าไปร้องด้วยกันมันจะทำให้บรรยากาศมันเหมือนกับ คนเล่นก็ส่งพลังลงไปคนดูก็ส่งพลังขึ้นมา
อืม
มันจะทำให้บรรยากาศในวันนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนมีร่วมกัน
ค่ะโอเคถามถึง World Tour อีกนิดนึงครับพี่คือ World Tour ต้องเตรียมตัวหนักขนาดไหนครับพี่หลายประเทศเลยเหมือนกัน
ครับผม World Tour ก็ เราก็เลยคิดแผนการว่าเราจะยกทั้งก้อนเนี่ยครับหมายถึงว่า
อืม
ทั้ง Exit to Enter ที่ทุกคนได้ดูที่ UOB Live ก่อนเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนแรกของโลก
อืม
อืม
เราก็จะเอาสิ่งที่คนไทยได้เห็นก่อนเนี่ยแหละเอาไปยกไป World Tour กับเรา
อืมเพลงต่างประเทศเพลงภาษาอังกฤษเองจะเยอะใช่ไหมพี่หรือว่ายังไงเราต้องใช้เพลงอะไรเป็นหลักเวลาที่เราไปต่างประเทศอะพี่
เพลงสากลครับผม อ๋อ ก็จะมีปรับในเรื่องของ playlist บ้างครับเพราะว่าไปเล่นที่ต่างประเทศก็คิดว่าน่าจะมีเพลงสากลเพิ่มสัดส่วนขึ้นมาเยอะหน่อย
อืม
แต่ว่าอย่างที่เราบอกคือ ของที่กรุงเทพก็ไม่ได้เล่นแต่เพลงไทยครับก็จะเล่นผสมกันเพราะว่าเรารู้สึกว่า
ค่ะ
คนดูไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนี่ยตอนนี้ก็เปิดรับทุกภาษาหมดแล้วเพราะว่ามันเหมือนกับเขาดูเป็นงานศิลปะ
อืม
ค่ะ
ใช่
อย่างประเทศที่พี่ list มานี่คือยังไงครับพี่ทำไมถึงต้องเป็นประเทศเหล่านี้คะ
อะอะไรนะ
ทำไมถึงต้องเป็นประเทศเหล่านี้ที่พี่ list มา
ครับผม
ทำไมถึงเป็นต้องเป็นประเทศนี้
อ๋อเพราะเขาต้องการเรา
<laughs>
ใช่
และเราต้องการเขาด้วยก็คือประเทศที่เขาต้องการเราก็ยังจะเป็นพวก fanbase ประเทศใหม่ๆ อย่างเช่นลาตินอเมริกาอย่างเงี้ยครับที่พี่แก๊กบอกว่าก็ต้องให้เครดิตทาง KinnPorsche ที่
อ่า
นำเราไปสู่แฟนเพลงใหม่ๆ แต่ว่าแฟนเพลงที่เราเคย คุ้นๆกันแล้วก็อย่างเช่นสิงคโปร์ไต้หวัน หรือว่าแถวเอเชียแถวยุโรปอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับ เราหายจากไปนานแล้ว เราก็กลับไปหาเขาครับผม
อืม
พอเรามาทำเพลงซีรีส์อะครับ ฐานแฟนคลับเราต่างประเทศมันเยอะมากขึ้นขนาดไหน
เยอะขึ้นเยอะเยอะเลยครับ
น่าจะ มากๆแบบ
อืม
คือไม่เคยโพสต์
เยอะขึ้นมาก
IG แล้วแบบเกือบ 200-300 คอมเมนต์ที่ไม่มีภาษาไทยเลย
ๆมี <laughs> ภ
เอสรานาโดโรรันเตโร
าษาละตินเยอะใช่
ตินเยอะ ไต้หวันสิงคโปร์อะไรเงี้ย
ครับผม
เตรียมตัวไปพบกับแฟนๆต่างประเทศยังไงบ้าง
ก็มีฝึกคำง่ายๆบ้างคำทักทายหรือว่าคำแนะนำตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องให้แฟนๆไปช่วยสอนอีกทีที่แต่ละประเทศ
อย่างเม็กซิโกนี่ยังไงครับพี่
Hola แค่นี้แหละ
Hola กินเผ็ดไหม
Hola gracias
อย่างเม็กซิโกเองรู้สึกว่าจะเป็นวงไทยที่จะได้ขึ้นไป festival นี้ด้วยถูกไหมครับพี่เป็นยัง
ใช่ครับ
ใช่
ไงบ้างฮะ
ก็ตื่นเต้นนะครับ คือแต่ละประเทศที่เราไปก็ลักษณะของงานก็จะมีทั้งเทศกาลดนตรี
ค่ะ
มีทั้งโชว์เดี่ยว ก็จะแตกต่างกัน แล้วก็คิดว่าบรรยากาศก็คงแตกต่างกัน
อ่า
แต่สำหรับพวกเรามันเป็นเรื่องท้าทาย แล้วก็คิดว่าน่าจะสนุกดีครับ
นอกจากการไปมอบความสุขแล้วเราคาดหวังจะได้รับอะไรกลับมาจากการไปโชว์ในแต่ละประเทศครับพี่
ก็คิดว่าจะได้ประสบการณ์ดีๆ เอามาใช้ในการทำงาน
ใช่
อีกเยอะเลยแน่นอน ซึ่ง คนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดคือแฟนเพลงชาวไทย
ครับ
อืม
ผมพูดเหมือนนักการเมืองมากเลย
<laughs> เฮ้ยพอ World Tour
มีโพเดียม
ได้อยู่
เสร็จแล้วปุ๊บเมื่อกี้เห็นบอกว่าจะปล่อยอัลบั้มจะสักช่วงไหนดีครับสำหรับอัลบั้มเต็ม
ถ้าพูดไม่กดดันตัวเอง
ในปีนี้เหรอ
<laughs> ครึ่งปีหลังแล้วกันครับ ใช่ครับ แล้วก็ช่วงท้ายปี
อาจจะมีอะไรฮะ
ก็คิดว่าเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งที่แอบ spoil ก็คิดว่าแน่นอนจะต้องได้ฟังอัลบั้มใหม่ของ
ครับ
Slot Machine ครับผม
อ่ามีอัลบั้มเต็ม
แนะนำเพลงที่มาโชว์ร้องให้พี่ๆเก็บบรรยากาศไว้กันหน่อยค่ะว่ามีเพลงไหนบ้าง
อ๋ออย่างเพลงแรกนะครับ ชื่อเพลงเพียงไว้ใจ ซึ่งประกอบซีรีส์KinnPorsche แล้วก็มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษชื่อ Free Fall
ครับ
ก็เพลงนี้แหละที่ทำให้แฟนเพลงต่างประเทศเขา ค่อนข้างจะตอบรับดีครับผม เพลงที่ 2 ชื่อเพลง GOD ครับ ซึ่งอยู่ในอัลบั้ม Third Eye View ก็เป็นเพลงที่ทำมาประมาณ 2-3 ปี
ครับ
อ่า
ใช่ไหมเป็นอัลบั้มสากลอัลบั้มล่าสุดครับผมที่พวกเราทำออกมาแล้วก็
3 ปีครับ
ปีนี้ก็ได้รับเกียรติไปประกอบ หนังฟอร์มยักษ์ด้วยพัทยาฮีท
ใช่ อ่า
ที่มีพี่อนันดาพี่น้อยวงพรู
อืม
เล่นนะครับพี่พลอยเชอร์มาน ครับผมใช่เพลงสุดท้ายก็เป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะ รู้จักกันดีเพลงเคลิ้มครับผมใช่เมื่อกี้พี่ๆนักข่าวก็ช่วยกันร้องแบบดังมากๆ
อ่าใช่
คอเกือบแตก
<laughs>
คอแตก
<laughs> ครับผม
คอนเสิร์ตจะมีเมื่อไหร่อะไรยังไงครับฝากเลยแล้วกันเนาะ
โอเค
คอนเสิร์ตก็จะมีวันที่ 16 กุมภานี้นะครับก็ใกล้แล้ว
ครับ
อีกไม่กี่วันนะครับที่
ศุกร์นี้
ใช่วันศุกร์นี้ UOB Live M Sphere เป็น วงไทยวงแรกที่ไปเปิดระบบ
ที่ เล่นในห้องอ่า
ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับไปเปิดประสบการณ์ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงหน้าใหม่หน้าเก่ามาเจอกันในรอบ 7 ปีนะครับ ซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major แล้วก็ฝากติดตามช่องทางโซเชียลของพวกเราด้วย Facebook Instagram TikTok นะครับ พิมพ์ว่า Slot Machine Rock ตรงนั้นก็จะมีทั้งข้อมูลที่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตแล้วก็ เรื่องราวที่พวกเราอยากเล่า แล้วก็มีภาพ ต่างๆที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร แอบ spoil เอาไว้อะไรเงี้ยก็ฝากติดตามเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วกัน ใช่ จะได้ไปดูคอนเสิร์ตแบบ ได้แบบถึงพริกถึงขิงมากขึ้นครับผม
น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้ส่วนลดด้วยใช่ไหมพี่
ใช่สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษา
อืม
ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยถ้าเกิด
อ่าใช่ครับ
นำบัตรประจำตัวไปซื้อที่ เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน
นี่ครับ
ขอ insert กันนะคะพี่
มากครับ
Welcome to Star Society.